สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับเกม LINErangers นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงเป็นคลิปมานานมากนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ลงคลิปก็มี stream ให้ได้ดูกันนะครับ เกือบทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกดไม่ได้ ก็ลองกดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ Ranger โคลาโบมาแล้วนะครับ เอาตรงๆนะ เรื่องนี้ผมเองก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยดูเลยนะ เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ตอนนี้มันเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger นะครับ อยู่ สี่ ชนิดเลยนะครับ ริปโป้ อดัม โพไซดอน และก็โคจิโร่นะครับ อันนี้เป็นภารกิจใช่ไหม แล้วก็มีเกียร์นะครับ ตอนนี้มีเกียร์โคลาโบเข้ามาใหม่นะครับ เอ่อ โอ้โห อันนี้มีการันตีด้วยนะ <laughs> มีเกียร์โคลาโบเข้ามาใหม่ ห้า ชนิดนะครับ ก็ลองมาเปิดกันดูนะครับ แล้วก็มี ด่านดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดนะครับ รับทอไปแบบง่ายๆเลยนะครับ ลองไปเล่นกันนะครับ อ่านประกาศนิดนึงนะครับ ว่ามีประกาศอะไรเข้ามานะ เอ่อ นี่ไงนะครับ ก็เป็นอีเวนต์โคลาโบมหาศึกคนชนเทพนะฮะ โอเค รู้เรื่องนะครับ มหาศึกคนชนเทพนะครับ ตอนนี้เพิ่มโอกาสได้รับโคลาโบอยู่ สี่ ชนิดนะครับ สี่ ชนิดนะครับ แล้วก็มีภารกิจได้รับ รางวัลแบบแน่นอนนะครับ ก็คือเปิดให้ครบ เจ็ด รอบใช่ไหม คงไม่ขนาดนั้นหรอกนะฮะ โอเคนะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนเปิดกาชานะครับ ผมขอไปดูนะครับ ในลีก พี วี พี ว่ามีใครได้เอามาใช้งานบ้างแล้วนะครับ อ่า แอล วาย Peta อ้าว โอ้ มีตัวอดัมนะครับ อดัม skill อะไรอ่ะ ยกเลิกอมตะนะครับ สร้างความเสียหาย ชะงัก แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต เพิ่มอัตราหลบทักษะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ อืม skill พิเศษไม่ค่อยเกรียนเท่าไหร่นะ skill ความสามารถพิเศษไม่ค่อยเกรียนนะครับ แต่ว่า เอ่อ เป็น Ranger ธาตุไม้ จริงๆก็เป็นตัวที่ผมอยากได้แหละนะครับ ระยะยืนอยู่เท่าไหร่เนาะ ระยะโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ เอ ทำไมยืนหน้าจังเลย ยืนใกล้ๆกับโทวะปะเนี่ย เดี๋ยวขอดูโทวะหน่อยนะ คือตอนนี้ผมไม่ได้ปั้นโทวะ เพราะอยากได้ Ranger ธาตุไม้แหละ โทวะระยะโจมตี ห้าสิบห้า เออ ไกลออกมานิดนึงนะครับ เออ ยืนเท่าตัวนี้ไหม หนึ่งร้อยสามสิบ อืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค อดัม นะฮะ เป้าหมายคืออดัมนะครับ ระดับอันดับหนึ่งของ เอ่อ ลีกตำนานนะครับ เขาใช้อดัมกันนะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือต้องอดัมนะฮะ มาศึกคนชนเทพนะฮะ โอเคนะครับ ก่อนเปิดนี่คือ ไอ ดี หลักของผมนะ ผมจะใช้ตั๋วกาชาเปิดนะครับ จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้น อ่ะ ลอง ลองสัก ห้าสิบ ตัวก่อนดีไหม ห้าสิบ ตัวดีกว่านะ อ้าว โอเคนะครับ เราไปลุยกันเลยนะครับ ใช้ตั๋วนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ มา อาดัม อาดัม ไม่เอาริโป้นะ อาดัม อาดัม แปว <laughs> อ่ะ อาดัม อาดัม ตัวที่สองโคนี่เสียบ ตัวที่สามนะฮะ ฮะ สักนักบูไซมอน ตัวที่สี่ นักมายากล ตัวที่ห้า เจสสิก้าปุโรหิต ตัวที่หก เอาแล้ว ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด เอ้ย เฮ้ย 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 ทำไมเป็นเงี้ย ตัวที่เก้า ตัวที่สิบ โอ้โห ไม่ work แล้วว่ะ โอ้โห โคตรเกลือเลยเนี่ย เพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย เอาให้หมดเลยดีกว่านะฮะ ร้อยตัวเรานะครับ จะมีตัวใหม่ไหม ฮึบ โอ้โห แมวกวัก เฮ้ย ฮึบ เอ็ดเวิร์ดไม่เอามีแล้ว ฮึบ โคนี่ฟองสบู่ที่ทำไมออกยากจังเลย ฮึบ เจมส์นักเวท จริงปะเนี่ย ลูกเรือเมลี่ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกจริงว่ะ เพื่อนๆทุกคน โอ้โห โพไซดอน <laughs> ตัวใหม่นะครับ โพไซดอน ตัวใหม่นะครับ เป็นธาตุน้ำ ไม่อยากได้ธาตุน้ำนะครับ อยากได้ธาตุไม้นะฮะ โอ้โห น่าจะหมดดวงแล้วว่ะ ได้เป็นร่างอันต้าด้วยนะครับ อยากได้อดัมนะครับ อยากได้อดัม ไม่มา อยากได้อดัม ไม่มา โอ้โห นี่ทีพีนะทำไมเข้าบ่อยยังวะ เอ็ดเวิร์ด เฮ้ย โอ้โห ไม่มานะครับ เผลอกดรูบี้ไปด้วยทีหนึ่งนะฮะ ไม่มานะครับ ไม่มา โอเคนะครับ อดัมไม่มา สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นโพไซดอนนะครับ อันนี้มีอะไรเอ่ยนะครับ เป็นเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ เพิ่มพลัง เอ่อ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่นะครับ แล้วก็ skill ร่าง ultra แล้วก็ร่าง hyper ก็คือ เอ่อ ยกเลิก ผลลัพธ์ของศัตรู ลดหลบทักษะสร้างความเสียหาย เป็นสายไหวพริบ เอ๊ะ ไม่เท่าไหร่ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดือนนี้น่าจะไม่เปิดเพิ่มแหละนะครับ ก็คงจะเก็บรูบี้ไว้นะครับ รอเกียร์เหมือนเพื่อนๆเขาว่าเนาะ อันนี้ก็คือนี่แหละนะครับ สิ่งที่เราได้มานะครับ มีเท่านี้จริงๆนะครับ หนึ่งร้อยตั๋ว โอ้โห โคตรเกลือเลยบอกตรงๆนะครับ ความจริงน่าจะออกเร็วกว่านี้นะครับ หนึ่งร้อย ตั๋วนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือโพไซดอนตัวเดียวนะครับ โพไซดอนตัวเดียวเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูใน เอ่อ เดี๋ยวผมต้องไปดูในลีกแล้วนะครับว่ามีใครเอามาใช้ไหมนะครับสำหรับเจ้าโพไซดอนเนาะ แต่เดี๋ยวไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอบวกให้มันเป็นเลเวล เอ่อ max ก่อนนะครับ สิ่งพวกที่ได้มาเนี่ยโคตรเกลือเลย ไม่ได้จริงไม่อยากจะได้นะ เฮ้ย เอ็ดเวิร์ดตัวนี้ตัวบินได้ใช่ไหม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนตัวบินได้ ตัวบินได้ไม่เอา เอามาเอาตัวนี้มารวมก่อน อันนี้เรียนคีย์บอร์ด เจสสิก้าเก็บไว้ โอ้โห คือได้ตัวแบบ คือตัวยุคดึกดำบรรพ์เลยอะโคตรเกลือนะ อะไรอะอะไร เออโอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เออ เดี๋ยวดูระยะ ดูระยะยืนหน่อยละกันตัวนี้ เออ ระยะโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับ ก็โอเคค่อนข้างไกลแหละนะครับ โอ้โห ใช้แร่เยอะ แล้วไม่มีเกียร์ที่เหมาะสมด้วย ไม่รู้จะถูกหยิบมาใช้งานหรือเปล่านะครับ น่าจะไม่ปั้นแหละนะครับ เออ ดูที่ พี วี พี หน่อย ลีกตำนานนะครับ คุณลิต้า ลิต้ามีใช้ไหม ลิต้าไม่มีหยิบมาใช้นะฮะ เอ่อ อันนี้ลีก master ไม่เอา เอาลีกตำนานเลย เฮ้ย มีคนไทยด้วย มีคุณลุงยุทธด้วยครับ คุณลุงยุทธ เอ่อ อันนี้ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ถูกหยิบมาใช้งานนะครับ ดูลุง ดูลุงยุทธหน่อยนะครับ โอ้ ลุงยุทธมีหยิบตัวนี้มาใช้งานนะครับ โพไซดอนเหรอ พลังโจมตี damage สี่ สี่ล้านกว่า เป็น ranger ธาตุน้ำนี่ผมน่าจะไม่ปั้นนะครับ คือมันอาจจะโหดก็จริง แต่มีคุณลุงยุทธเอามาใช้งานแปลกกว่าเพื่อนเขานะเนี่ย นะครับ ดูอีกก่อนนะ มีใครอีกนะ มีเทสึเหรอ เทสึเอามาใช้งานไหม เทสึก็ยังไม่เอามาใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ก็เหมือนจะมีคุณลุงยุทธนะครับ เอามาใช้งานอยู่นะครับ เป็นเกมเมอร์ชาวไทยนะฮะ กับโพไซดอนที่ผมได้มานะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งกับ ไอ ดี รองของผมนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี หลักนะครับ หนึ่งร้อย ตั๋วนะครับ สิ่งที่ได้มาก็ประมาณนี้ครับ คุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ